พ่อแม่ไม่ใช่พระอรหันต์ของลูก เพราะเป็นพ่อเป็นแม่แล้วไม่ได้หมดกิเลส ดีที่สุดของความเป็นพ่อแม่เป็นได้แค่พระพรหมในบ้าน ที่มาดั้งเดิมอันถูกต้องนั้นอยู่ในพรหมสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสกับเหล่าพระภิกษุสาวก มีใจความสรุปว่า ถ้ามีลูกแล้วอุปการะเลี้ยงดูลูก ช่วยให้ลูกรู้จักโลก รู้จักชีวิต ก็จะเป็นพ่อแม่ผู้สมควรได้รับการบูชา อีกทั้งนับว่าสกุลนั้นมีพระพรหมอันควรบูชาอยู่ในเรือน ลูกผู้มีใจสูงจึงพึงกราบไหว้พ่อแม่ ปรนนิบัติท่านต่างๆนานา ไม่ต่างจะคิดถวายการปรนนิบัติต่อพระพรหม พูดง่ายๆว่า พ่อแม่ดีก็เปรียบเหมือนพระพรหมได้ตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์ ส่วนลูกที่ดีตอบก็ควรแก่การเป็นเทวดา ทั้งพ่อแม่และลูกเมื่อตายแล้วไปสู่สวรรค์จะไม่น่าแปลกใจ แต่ทั้งพ่อแม่และลูกยังไม่หมดกิเลส เป็นพ่อเป็นแม่แล้วหมดกิเลสไม่ได้ ก็หมายความว่าเป็นพ่อเป็นแม่แล้วไม่ใช่พระอรหันต์ ทว่าเมื่อจดจำไว้ผิดบอกต่อกันผิดๆว่าพระอรหันต์ที่บ้านคือพ่อแม่ อย่างนี้พ่อขี้เมาบางคนกลับถึงบ้านเห็นลูกวิ่งหนีก็ประกาศลั่นว่า นี่จะวิ่งหนีพระอรหันต์เหรอ บาปนะเองกลับมากราบพระอรหันต์ซะดีๆ ซึ่งเมื่อลูกได้ยินอย่างนี้เข้าก็คงยากที่จะศรัทธาพุทธศาสนาต่อ เพราะคิดว่าพระพุทธเจ้าคงตรัสอะไรไว้ผิดแน่ๆ ขอให้จดจำกันใหม่ พระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสว่าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ มีแต่คนไทยเท่านั้นที่จำไว้อย่างนี้ แท้จริงแล้วทางพุทธเรามีกล่าวไว้ในชาดกว่า ถ้าพ่อแม่ไม่รู้จักให้ ถ้าพ่อแม่พูดจาไม่น่ารัก ถ้าพ่อแม่ทำตัวไม่เป็นประโยชน์ ถ้าพ่อแม่ไม่มีความเป็นธรรม ก็เป็นพ่อแม่ที่ไม่น่านับถือ แม้เป็นลูกก็คงบูชาไม่ลง พูดง่ายๆท่านสอนว่า อย่าสำคัญตัวผิด คิดว่าเพียงให้กำเนิดก็ประเสริฐที่สุดสำหรับลูก ซึ่งนี่เป็นความจริงประจำโลก ฟังแล้วไม่ขัดแย้ง อย่างไรก็ตาม หลายคนรู้สึกอยู่เป็นวูบๆว่า ตนไม่ใช่พ่อแม่ที่ดี รู้ตัวว่าความประพฤติไม่น่าเคารพ เวลาทะเลาะกับลูกน้อยใจขึ้นมา ก็มักเอะอะว่า เออ กูมันไม่ดี ไม่ต้องนับถือกูเป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้ ซึ่งนั่นก็เป็นอีกข้างความผิดพลาด ที่ทั้งก่อบาปก่อกรรมให้ตัวเองและลูกตน แม้คนไม่น่าเคารพที่สุดเมื่อให้กำเนิดลูกก็ต้องนับว่าได้ให้สิ่งที่ไม่มีใครในโลกให้กับลูกได้อยู่ดี ถ้าไม่มีเลือดเนื้อให้จิตวิญญาณเข้ามาประกบประกอบก็ไม่มีชีวิตแบบมนุษย์ให้พ้นแดนนรกแดนเดรัจฉาน ไม่มีชีวิตแบบมนุษย์ให้แสวงทางสวรรค์ทางนิพพาน เลือดเนื้อของมนุษย์จึงเป็นยิ่งกว่าทรัพย์ทั้งปวง ต่อให้โตขึ้นมีใครอื่นโอนเงินสดให้ร้อยล้านพันล้านน่าซาบซึ้งหัวใจพองคับโลกขนาดไหน ก็เทียบไม่ได้กับผู้ให้เลือดเนื้อมาหัวใจพองแบบนั้น ฉะนั้นถึงรู้สึกว่าตัวไม่ดี ก็อย่าปล่อยให้ลูกลามปามด่าว่าหรือทำร้ายกลับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องสมน้ำสมเนื้อแบบเราเตะเขาเขาเตะเราเจ้ากัน แต่มันเหมือนนักมวยรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่มาชกกัน นึกว่าออกแรงเท่ากันทว่าคนหนึ่งแค่หน้าสะบัดเบาๆอีกคนถึงขั้นน็อกได้ พ่อแม่ทำร้ายลูกถึงตายยังมีสิทธิ์ขึ้นสวรรค์ หรือเจริญสติเอามรรคเอาผลได้ แต่ถ้าลูกทำร้ายพ่อแม่ถึงตายอันนี้ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานเลย กรรมต่างกันผลต่างกันเป็นไปตามฐานะความสัมพันธ์ การระลึกถึงฐานะของตนเองอย่างมีสติถูกต้อง คือรู้ตัวว่าเป็นพ่อแม่ วางตัวเป็นพ่อแม่ให้ลูกนับถือ หรือแม้รู้ตัวว่าไม่น่านับถือ ก็ไม่ใช่ปล่อยให้ลูกตบหัวเล่นเป็นการลงโทษได้ และเมื่อคำนึงถึงเรื่องนี้อยู่เห็นกับลูกอยู่ ก็จะเกิดสติเกิดความมีแก่ใจอยากทำตัวเป็นพ่อแม่ที่น่านับถือขึ้นมาเอง